คือจริงๆก็หนีไม่พ้นกะเพราเนาะเพราะว่าเรา adapt มาจากโคตรกะเพราสามเผ็ดไอตัวที่สองตัวที่เราทำแบรนด์แทรกขึ้นมาเป็นแบรนด์ผัดไทยทิพรสแล้วก็จะมีพวกไข่ข้นก็เด็กๆก็จะชอบสั่งผู้ใหญ่ก็ทานได้ซึ่งความแตกต่างพิเศษก็คือหนึ่งคือเราเป็นน้ำซอสที่ผลิตจากครัวกลางที่มาตรฐานทุกจานรสชาติเดียวกันหมดรหัสลับความเผ็ดที่เด็ดความอร่อยเราจะเป็นมากกว่าอาหารตามสั่งเราตั้งใจที่จะเป็นครัวที่สองครัวสำรองรองจากบ้านของคุณมีหมดอยากกินอะไรไม่มีในเมนูสั่งมาเดี๋ยวทำได้ทำให้สั่งตามพี่ไม่ดีแถมไข่ดาวฟรีฟองหนึ่ง สวัสดีครับชื่อมาร์คนะครับสรันพงษ์แท่งน้อยนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารครัวโคตรเผ็ดที่สาขาซอยวัดพระเงินครับผมน่าจะเข้าปีที่สองแล้วครับก็คือเปิดช่วงโควิดจริงๆเรามีอยู่ห้าสาขาคือตอนแรกเราทำแบรนด์โคตรกะเพราสามเผ็ดมาแล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์ครัวโคตรเผ็ดครัวโคตรเผ็ดนี้เป็นแบรนด์ที่ develop มาจากโคตรกะเพราสามเผ็ดซึ่งตอนแรกโคตรกะเพราสามเผ็ดเราก็เน้นสินค้าอาหารประเภทพวกกะเพราเนาะแล้วพอมาครัวโคตรเผ็ดเราก็จะมีกลุ่มพวกอาหารตามสั่งที่มากขึ้นเป็นอาหารตามสั่งที่เรารู้สึกว่าเป็นเกรดที่พรีเมียมขึ้นมาซึ่งถามมาสักครู่ว่ามีแค่อาหารเผ็ดๆสำหรับคนกินเผ็ดหรือเปล่าไม่ใช่หรือสั่งไม่เผ็ดเราก็ขายนะครับไม่ใช่ไม่ขายสโลแกนของร้านครัวโคตรเผ็ดนะครับรหัสลับความเผ็ดที่เด็ดความอร่อยเราจะเป็นมากกว่าอาหารตามสั่งเราตั้งใจที่จะเป็นครัวที่สองครัวสำรองรองจากบ้านของคุณมีหมดอยากกินอะไรไม่มีในเมนูสั่งมาเดี๋ยวทำได้ทำให้ คือจริงๆก็หนีไม่พ้นกะเพราเนาะเพราะว่าเรา adapt มาจากโคตรกะเพราสามเผ็ดไอตัวที่สองตัวที่เราทำแบรนด์แทรกขึ้นมาเป็นแบรนด์ผัดไทยทิพรสแล้วก็จะมีพวกไข่ข้นก็เด็กๆก็จะชอบสั่งผู้ใหญ่ก็ทานได้เป็นสูตรทางผมคิดเองร่วมกับทีมงานที่ร้านนะเนาะซึ่งความแตกต่างพิเศษก็คือหนึ่งคือเราเป็นน้ำซอสที่ผลิตจากครัวกลางที่มาตรฐานทุกจานรสชาติเดียวกันหมดจะมีสองสูตรสูตรใส่พริกกับสูตรไม่ใส่พริกใส่พริกเราก็จะมีพริกแห้งใส่เข้าไปไม่ได้เผ็ดมากแค่ให้มีความเผ็ดแต่ถ้าเกิดใครสั่งไม่ใส่พริกเราก็มีสูตรที่แยกไว้แล้วไว้ให้ครับใส่กล่องรักโลกสวยงามรองด้วยใบตองบางคนกินผัดไทยเลี่ยนหวานคือคนชอบก็ชอบแต่บางครั้งอยากตัดเลี่ยนเราก็รู้สึกว่าร้านเราก็มีกะเพราทำไมเราไม่เอามามา mix กันผสมกันอะไรเงี้ยเราสามารถ mix กันจนเกิดเป็นเมนูเพิ่มขึ้นได้อีกยี่สิบเมนูกะเพราเฉยๆก็กะเพราเฉยๆบางครั้งเบื่อก็สั่งแบบ mix รวมกันก็กินเข้ากันอีกแบบหนึ่ง ความแตกต่างกับร้านอื่นๆต้องบอกว่าด้วยการที่เรามีหลายสาขาเนาะทำให้เราต้องเกิดครัวกลางขึ้นมาทำให้คุณภาพรสชาติเราไม่เพี้ยนน้ำซอสในการผัดเราจะมี standard มาตรฐานที่ถูกผลิตออกมาจากทางครัวกลางซึ่งทำให้รสชาติไม่ว่าเราจะเปลี่ยนคนผัดหรือยังไงก็ตามที่รสชาติมันเป็นรสชาติเดิม เข้าร่วม LINE MAN ตั้งแต่แรกเพราะว่าอย่างว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน LINE MAN ก็เป็นช่องทางหนึ่งให้เราเดินไปหาลูกค้าเราไม่ต้องไปเจอหน้าเขาเขาไม่ต้องเจอหน้าเรา LINE MAN ทำให้เราเจอหน้าเขาก็โปรโมชั่นพิเศษที่ร่วมกับ LINE MAN โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นกะเพราเนื้อวากิวสับไข่ข้นหนึ่งแถมหนึ่งครับราคานิดเดียวเองตอนนี้ LINE MAN เขามีโค้ดให้เก็บมากมายนะครับอย่าลืมไปเก็บโค้ดกันใช้กับที่ร้านครัวโคตรเผ็ดก็ได้หรือร้านอื่นก็ได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะมาอุดหนุนที่สาขานี้ตั้งอยู่ที่ตลาดริมคลองประปานะครับอยู่ในซอยระหว่างซอยวัดพระเงินกับซอยวัดทรงเกลี้ยงนะครับจะอยู่ติดกับคลองประปาเลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกมาสั่งผ่าน LINE MAN ได้ที่ครัวโคตรเผ็ดครัวสำรองครัวที่สองรองจากบ้านคุณนะครับผมใน LINE MAN ได้เลยครับ